ตัวงามๆอุ้ย ปุ่นนะ ปุ่นนะ เอา หลุดก่อนซะเนาะหลุดก่อนซะเนาะ เพิ่นตื่นหึ หลุดหรือเปล่า มันจะหลุดครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มื้อนี้พามาใส่เบ็ดอีกคือเก่าครับ ไม้หน้าเจ้าของครับผม ไม้เก่าไม้เดิม มารอบสามแล้วครับ น้ำขังโดนล่ะ คิดว่าปลาสีมีแน่นะครับ ฮะ บ่ มาก็พอคือเก่าพอทักทายน้ำแน่ พ่อกะสิ ฟ้าวครับผมพ่อกะสิใส่ขึ้นไปเทิงพุ่นบ่ได้เอาไฟมาเพราะอัน ตะเว้นกาพุ่น สิรับปลายไผ่แหละ <laughs> ปลายไผ่ก็สูงเติบครับโอ้ยได้ใส่เวลาอีกโดนเติบครับ สิย้ายเบ็ดไปก่อนนะครับผม ย้ายเบ็ดไปก่อนแล้วก็ จังใส่เหยื่อ คันหวกนี่ตะเว้นหลายมันสิหลอนนะครับ สิหลอนไว้ปลาเข็งครับปลาเข็งกับปลาเสื่อม ปลาเล็กๆหน่อยๆนะครับมากินก่อนปลาใหญ่เอา ไปลุยกันครับผม ผมเสียบย่างเสียบมา จนเบิดแล้วครับ เลี้ยงเป็นแถวเป็นแถวไปเลย ผมย่างตรงไปพุ่นครับพุ่น หากกอล่างไงพุ่นครับแล้วก็โค้งมองเถียงนี่ครับมานี่นี่ คันแท่นี่ใกล้ๆนี่ครับ นี่ แล้วก็โค้งลงไปพุ่นครับ โค้งไปเรื่อยๆ พุ่นครับหอดหน้าเจ้าของพุ่น กกอล่างน้อยต้นพุ่นนะครับ เห็นบ่ครับ นั่นครับต้นนั้น เดี๋ยวไปใส่เหยื่อครับ สภาพอากาศตอนนี้ก็ ฝนรินครับผม ฝนรินรินนะครับ เบิ่งครับ สภาพอากาศท้องฟ้าครับ ตอนมานี่แจ่มใสดีขนาด พุ่นพอใส่ไปทั้งพูนครับ เห็นบ่ครับเสือแดงๆพุ่น พุ่นครับ เห็นบ่นอ เสือแดงๆพุ่นครับ เดี๋ยวไปใส่เบ็ดครับ ใส่เหยื่อครับบาดนี้ เหยื่อลูกฮวกครับ นี่ครับหมากเบ็ดครับผม ขอเขานี่ครับนี่ ขอเขาเลยครับเอามือกดไว้ ขอเขาครับ นี่ฮวกครับ ตัวหน่อยเนี่ยนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้ว ขอแบบ เกี่ยหยาเกี่ยพื้นที่ออกน้ำนะครับเดี๋ยวหัวคุณสิออก คันขอขึ้นบ่ได้นี่ตายนะครับ เสียบลงครับผม ดินเสียบ ดินแบบอ่อนๆเนี่ยครับ เอาเรียบร้อยครับผมนี่ ให้หมากเบ็ดจมลงนิดนึงนะครับ ให้หมากเบ็ดลงน้ำนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวไปลุยกันครับ มาพบพ้อกันตอนยามเบ็ดครับผม อยู่เถียงเจ้าของครับ มื้อนี้สภาพอากาศก็ล่ม ตอนค่ำๆ
ฟ้าเปิด
ตอนหัวค่ำกับฝนริน
ฟ้าเปิด
ตอนออกมายามกะ ฟ้าเปิดอยู่แต่ลมเนาะพ่อเนาะ มึงพุ่นครับ แจ้งจางปางโอ้ยกล้องก็บ่อันนี้ปานใดพี่น้อง
บรรยากาศดีอยู่มื้อนี้เย็น
บรรยากาศดี ปิดหมอแวดย่างก็ได้เลยนะครับ นี่แนมเห็นเลยนะครับ นี่เน่ แต่ว่าในกล่องอาจสิเบิ่งบ่อันนี้ปานใด แต่นี่แนมเห็นหญ้าเลย อยู่เถียงก็ติดไฟโซลาร์เซลล์ไว้นำ กันคนอันนี้ เอาไปลุยกันครับ ยามเบ็ดครับผมบัดนี้ เอาเร็วพี่น้องเฮาแต้มแรกครับผม โอ้แต้มแรกแหกมัน
อุ้ยมันสิขาดเบ็ด
ใหญ่กว่าหอกหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย
เบ็ดสิขาดเอาขึ้นมา
<laughs> เบ็ดสิขาดบ่พอ
ไง
<laughs> พี่น้องเอ้ย
เอ้ย เอาไว้ก่อน
ปลาไหมครับผมเอาไว้ก่อนแหกมันเนาะพ่อ แหกมันไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ ใหญ่กว่าหอกหน่อยนึง
ว่าแม่นบ่ถือ
เอาเก็บครับผม ดูพี่น้องเอาไฟออกพี่พอขึ้นยึกยึก พี่น้องเอ้ยเอา
จักปลาหยังล่ะ
ปลาหยังเนาะเอาไปก่อน เอาขึ้นมาเบิ่ง
อุ๊ย
อุ้ยปลาเข็งไงแม่นบ่
แม่นแล้วแม่นแล้วอุ้ยตัวบักใหญ่นี่
อุ้ย ปลาเข็งไงครับผม นี่งามๆเลยแต่ว่าปลาเข็งอยู่ทางนี้มันสิโตยาวๆนะครับ
เฮ้ย ตัวยาวๆ
คือจังพันธุ์อีหยังของเขานี่ล่ะ มึงวัดว่างใส่มือเบิ่งพอนี่ ตัวยาวๆนะครับเบิ่งตัวครับแปลกๆอยู่
ฝ่ามือ หัวสุดหางฝ่ามือเลย
เนาะ
แต่ว่าคันคันอยู่ทางพุ่นโทอีกทงหนึ่งนั่นคันยาวปานนี้สิส่ำสิได้สี่นิ้วเด้
สิซ้ำสี่นิ้วเลยเนาะ
<laughs> คันยาวปานนี้
ตัวนั้นมันเปๆออกสีใหญ่ๆเอาเก็บครับผมเต็มนี่
เอ้า แต่ว่าทางนี้ มันจะขึ้นมาพี่
อืม ครบตัวงามอยู่นี่เบิ่งช่วง พี่น้อง เอาอีกแล้วครับ ช่อนช่อนกอกโอ้ตายเลย มันหน่อยหลายกินเลิกครับผม
<laughs> โอ้ยเนาะ
ขนาดหมากไงเบอร์สิบหกนะครับนี่ กินเลิกพี่น้อง โอ้ลมวีวีมาแล้วเนาะพ่อ เป็นตะคือบ่คืนนี่เอาเก็บครับผมแต้มนี่
คือคือเดี๋ยวสิเบิ่งกบก่อน เต้นลง
กบบังหันนี่บ่ กบเต้นลงหนีครับผมบังหันนี่ พี่น้อง
พยายามจะขามแม่น้ำไหล มันต้องหยุดอยู่ซื่อใด
ซื่อนี่ล่ะ
มันมีฟองนั่นตัวนี้ แต่ว่าบ่ไปทางคุณ
หุ่มกบครับบัดนี้ เอา มันเต้นลงคือจังตัวสีงามๆ น้ำตื้นๆนะครับบ่มีเขา ระวังหัวขวมเด้อล่ะ จังไดน้อ บ่เห็นดอกเนาะ ไป เอาอีกแล้วครับพี่น้อง พี่น้องผม
เอาอยู่ไส
อยู่บ่อุ้ยยังอยู่อุ้ยปลาคอครับผม
โอ้ย ใหญ่กว่าหมู่
อุ้ย
เท่าที่เคยมีมา
<laughs> รุ่นนี้สีหลายเนาะพ่อเนาะ ปีนี้ รุ่นนี้แล้วก็ น้อยลงไปนะครับรุ่นใหญ่กว่านี้ก็สิหายากแน่ เอาเก็บครับผมแต้มนี้ โอ้ยลมบ่อยๆพี่น้องเอ้ย พี่น้องหลังหนา พี่น้องหลังหนามีเบ็ดถือครับอุ้ยเต่า
เต่าตาย
เต่าตายบ่ พี่น้องอุ้ยอุ้ย อุ้ยพ่อพ่อพ่อเอาแม่เร็วๆพ่อ อุ้ยพี่น้องเอ้ย เอามันขึ้นมาเบิ้งพ่อเอาไฟออกเด้อ นี่โอ้
มาเบิ่ง
ย
อ้าวใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา
ใส่สวยๆครับ <laughs> ขยับขึ้นเรื่อยเนาะ นี่อู้พี่น้อง เหยื่อหวกนะครับผม ก็ดีขนาด
เอาว่าเข้าปากเด้โอ้เข้าสุด
เขาอยู่บ่
เข้าหน่อยๆนึง
แต้มงามๆครับผม
เอาไป
อ้าวเก็บครับผมแต้มนี่
หันมา
เอาพี่น้อง ขั้นจมครับผม
หันลุ่มอุ้มเลยนี่มันเอียง
พี่น้อง
อยู่บ่
อยู่บ่พอ อุ้ย
บ่อยู่โอ้ย
บ่อยู่ อุ้ย
เสียงมันดิ้นอยู่ดิ
ได้ยินอยู่ตอนเฮาย่างมาตอนอยู่หันน่ะ เฮาย่างยามลงไปทางพุ่นบาดนี่ พี่น้องขั้นจมอู้เสียดายดิ แสดงว่าปลาใหญ่มีปลาใหญ่งานนี้ เนาะ ปลาใหญ่สิมีแน่อยู่ ก็คืออยู่ว่ามัน นี่หลังหนึ่งพอ <laughs> หลวนเซย
ว่าตอนตอนยางมานี่ได้ยินเสียงอีกอยู่เด้เพราะว่ามันอยู่นี่พอส่องมาเบิ่ง
ละ พุ่นตอนเฮาย่างมาฮอดหันนั่น ตอนว่าสิย่างขึ้นมาเบิ่งแต่บ่มาเบิ่งนั่น ได้ยินเสียงอยู่
ตอนพอย่างกลับมานี่พอก็ได้ยิน
บ่
นี่ยางมาพูดเพราะว่ามันอยู่พี่พอส่องมาทางพี่
อู้ยพี่น้องเสียดาย เอา หลุดไปหลังหนึ่งครับผม ได้ยินแต่เสียง
ว่าหลังนี้ครับ
ลุ้นกันต่อไปครับผม เก็บบักหอยครับผมเก็บบักหอยไปนำ
เฮ้ยเป็นยังไง
หน่วยใหญ่ๆเนาะพ่อ อุ้ยบักหอยโพดคักพี่น้องเลย
ได้ครับ
บักหอยเชอรี่ครับพี่ เบิ่งติล่ะ เห็นบ่ครับนี่ จะหน่วยใหญ่ๆ เบิ่งสิเก็บขึ้นมาให้เบิ่งพี่ เบิ่งติล่ะครับเต็มกำมือเลย อุ้ยอ้วนส่ำนะนี่ พี่น้องเอ้ย ก็ได้ไปจี อยู่เถียงครับดังไฟจีบักหอย หอมๆ
เดี๋ยวถึงจมเว้ย
เอา เบิ่งติล่ะครับเก็บข้าวเดียว <laughs> มีแต่หน่วยใหญ่เป็นหอยเชอรี่นะครับผม หอยเชอรี่หน้าเอานี่พูด
หน่วยนั่นใหญ่หน่วยหน่อยบ่เอา ตัวใหญ่ๆว่าเอามาไปปล่อยนะเฮา
แต่ว่าก็อ้วนดีเด้เนาะพ่อ
ปล่อยอยู่ร่อง
อ้าว ตัวนี้บ่อ้วนเท่าใดเอาแบบนี้ล่ะ เพิ่นตัดหญ้ามันขึ้นมากินหญ้านะครับในขอบ นี่พอหน่วยหนึ่ง
โอ้โห
อุ้ยหอยพี่น้องเลย
เอา สอง
ยามเบ็ดไปนำเก็บบักหอยไปนำ เบ็ดกระลวนดีครับ ลมวีวีปลากินดีบ่เนาะมื้อนี้ ลุ้นไปนำกันครับผม เอา นี่ หอย อู้ยกระปูกล้ามใหญ่
เห็นละ รักให้บ่
อืม
ใช่
กล้ามใหญ่ <laughs> เอาทั้งพี่ก็มีเบ็ดด้วยนี่เอาไปยามเบ็ดเฮาต่อครับผมบัดนี้
เดี๋ยวไงไปไง
พี่น้องเอียนใหญ่ มันสิกินเบ็ดบ่ล่ะ
บ่ฮู้
คือบ่เกาะเลยบ่
ทางขึ้น
เอียนใหญ่ครับผมอยู่ในไฟ จั่งใดเอาน้อ บ่กินวะ มันถอยครับผม เกาะเลยบ่
มาติดไปทางไหน
ไปเถอะครับ โอ้พี่น้อง ยกบ่ขึ้นเนาะพ่อ ใหญ่หลาย
<laughs> ยกบ่ขึ้น
ยกบ่ขึ้น
โอ้ เกาะแล้วเด้บ่
เกาะแล้วว่างหันนี่ ยกบ่ขึ้นหลุดเลย ป๊าดโถเอียนตัวนี้แหม
ใจสีซื่อๆ
พี่น้อง น้ำใสๆ มันแล่นเข้ามาพี่บ่ นี่ครับผมบักหอยเราต้มแล้ว ที่เก็บมาว่างหันครับ ยามเบ็ดแล้วก็มาต้มบักหอย ของแซ่บครับผมนี่ ข้าวแลงเด้อ
ไปยาก
ข้าวแลงเด้อครับเด้อนี่ข้าวแลง <laughs> ห่อข้าวมาพร้อมเด้ครับนี่ แกะออกแล้วก็สิไปย่างหอมหอมครับบัดนี้ จ้ำกับแจ่วส้มส้ม ไปเบิ่งตอนย่างหอมหอมครับ เสียบไม้งามงามครับผมบัดนี้ เตรียมย่างครับ แกะตามันออก แกะปากมันออกเนาะพ่อ เสียบไม้เลย ซึบ นี่ครับ
บ่หลายดอกพอกิน แต่ว่าหลายโพดหอย
หอยหลายเติบครับ เบิ่งมีแต่ตัวใหญ่ใหญ่อ้วนอ้วนงามงาม
เลือกเอาเก็บเอา
ย่างหอมๆครับผมบาดนี้ ขึ้นไฟ ย่าง ต้มส่ำหนึ่งก็พอนะครับ มันจั่งบ่จ่อย แล้วก็เอามาแกะตาแกะปากเพิ่นออก เหลือแต่หัวไว้นะครับ แล้วก็ย่าง พี่น้องทางโคราชคันอยากก็มาเด้อครับ เดี๋ยวสิเตรียมพร้อมไว้ให้พี่น้องทางโคราชนะครับผม คันอยากมา พี่น้องทางโคราชได้เบิ่งนะครับคลิปนี้
เบ็ดเราใหญ่โง่
พอได้อยู่ได้กินครับผม
ดันตัวนี้ได้แล้ว
ย่างหอมๆแล้วครับพี่น้องบาดนี้ มากินข้าว กินข้าวแลงครับผม สามทุ่มครับตอนนี้ มาเด้อ กินข้าวแลงนำกันครับ นี่ครับแจ่วส้มๆกับข้าวเหนียวครับผม นี่ล่ะอีสานบ้านเรา หาอยู่หากินแบบง่ายๆครับผม บ่ได้ยุ่งยากอิหยังเลย แนวกินข้าวส่ำนี้ก็แล้วไปครับคาบหนึ่ง มากินข้าวนำกันครับผม
น้ำ
แต้มอีกแล้วครับผม พี่น้องเฮา นี่ หลังข้างหน้านี่ อู้ย ดึงแห้งเลย
ของไงของไง
โอ้ย บ่แม่นตัวใหญ่
ของไง
บ่ใหญ่ปานใด
เบ็ดสิหัก
ลากขึ้นมาหลุดออกคือมื้อนั้นซะล่ะ
<laughs>
<laughs>
อืมเข้ากลางนี่บัดนี้
เข้ากลางเลยวะ โอ้ย นี่ครับ เอาเก็บครับผมแต้มนี้ พี่น้อง เอาผม อุ้ย เอาอีกแล้ว มีแต่ปลาคอเลยมื้อนี้
ลาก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 ไง
มา อุ้ย ไปออกไงเด้อ
เออ
นี่ครับ <laughs> เข้าตาเลยตัวนี้ รุ่นนี้นี่ต้มโตนี่ อู้ แซ่บเลยครับนี่ ต้มใส่มะขามหน่อย รุ่นนี้นะครับ ต้มเบิดโตเลย เอาเก็บครับผม เอาอีกแล้วพี่น้อง อุ้ย ปลาคอรุ่นเก่าครับผม
ไงเลย
รุ่นยอดฮิต
หลุดไงเลย
นี่ ได้หลายแต้มแล้วนะครับ
ลากขึ้นมา
รุ่นนี้ อู้
อืม
นี่ละ ได้ต้มโตกับบัดนี้นะครับ รุ่นกำหัดเลย
กำมันมา
เก็บครับผม จากกินข้าวแล้วครับผมยามเบ็ดมา สภาพอากาศตอนนี้ก็ ลมเริ่ม เบาลงแน่ครับผม ฟ้าเริ่มเปิดนะครับคือสิบ่มีฝนดอกคืนนี้ ครับ ฟ้าเริ่มเปิด
เสียงยังปังอ่ะ
พยายามเบ็ดเฮาต่อครับผม ไปลุยเลยครับ พอมีปลาถึก ปลาคออีกแล้ว อู้ตัวนี้รุ่นงามกว่าเก่า อ่าไข่แน่อยู่ตัวนี้พี่น้องเฮา
อู้
โอ้ย
โอ้ ย
ไฟออกนะพอ นี่ครับ
ว่าอ้วนเนาะ
เนาะแม่นปลาบ่อ้วนปานใดครับผม แต่ว่ารุ่นนี้หลายคัก แล่นนำกันหน้าสวบปะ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 อยู่เอาเก็บครับผม ถืออีกแล้วครับผม พี่น้อง
โอ้ย
ปลาคอครับอู้พันหลุมอุ่มเลย
ไปขึ้นแห้วเลยนะ
เป็นตะลุดเถอะพอ มันคือพันคักแม่แท้ ตัวน้อยๆนะครับตัวบ่ใหญ่ปานใด รุ่นซ้ำหมู่นี่ล่ะ ปลาใหม่นะครับรุ่นยอดฮิต
โอ้ยรุดเนี่ย
รุดแล้ว
อือ
โว้ย รุดอีหลีครับผม
ติดมิ้นมิ้น
มันม่วนก็ใครอยู่มาท่านเห็นตัวปลาแต่ก็บ่ได้คือเก่า รุดหลายตัวแล้วครับ รุดตัวหนึ่งก็ ปริศนาแห่งพันหนุ่มอุ่ม
แต่ว่าน้องก็เอาขึ้นได้อยู่มันบ่หนัก กันตัวใหญ่นี่เอาขึ้นบ่ได้
แม่น
ติดหน่อยๆท่าน
กันได้เห็นคนแล้วไปเลยแล้วเนาะนี่ กันดิน ตามตามเทื่อเดียว
เดี๋ยวมิ้นน้อยเดียวนึง
เอา
มันดินบ่แห้ง
ไปลุ้นกันครับ หลังต่อไปครับผม มื้อนี้นี่ต้องบอกเลยว่า ปลาบ่ใหญ่ปานใดเนาะพ่อมีแต่ปลา ปลาใหม่นะครับ
ปลาใหม่ๆเลยล่ะบ่แม่นรุ่นแรกอีกต่างหาก
รุ่นแรกๆก็ได้อยู่โตสองโต ก็มีแน่ แต่ว่ารุ่นน้อยนี่หลายครับผม
แต่ลูกคอกก็มีอยู่ตรงนั้น
แม่นปลาลูกคอกนี่บ่ขาดเลยนะครับ เอาเดี๋ยวพยายามเบ็ดเฮาต่อนะครับ ว่าสิได้ลุ้นบ่ทางหน้าพุ่น ไปครับ ปลาขังไว้แล้วครับปลาเฮา ขังไว้สวนเลย สิบ่หลุดดอกเนาะพ่อ ปลารอบแรกได้สี่ห้าตัว รอบสองนี่ได้สิบตัวพอดีครับ สิบตัวนี่บ่พอครึ่งโลดอก รุ่นน้อยหลายนะครับ โอ้ยหลายอีหลีรุ่นน้อยพี่น้อง
ปลาไหม้กับไหม้คักไหม้นี่
เนาะ
ไม่ใหม่
ไม่คัก <laughs> ไม่ใหม่เลยล่ะ เดี๋ยวไปพบพ้อกันมื้ออื่นเช้าครับผมบัดนี้มากู้เบ็ดซอยกันนะครับมื้ออื่นเช้า
ไม่หลุด
ไปครับ มาพบพ้อกัน ยามเช้าครับผม มากู้เบ็ดครับบาดนี้ มาลุ้นนำกันนะครับ ว่าเช้านี้สิได้หลายปานใด หรือสิมีแต้มให้เบิ่งบ่นะครับ สิมีแต้มหรือบ่มี
ผ่านไปแล้วเบ็ดสองแต้ม
<laughs> เมื่อคืนนี้ก็ฝนก็น่าจะตกครับ เพราะว่าขี่รถมา ทางมันมีน้ำขังน้ำอันนี้นะครับ เมื่อคืนนี้นอนบ่รู้เรื่องเลย บ่รู้ว่าฝนตก
โอ้ยบ่หลอน
โอ้บ่ร้อนเฉย เอา ไปกู้เบ็ดครับ เอ้า พี่น้อง เอาแล้วครับผม
มาแบบนี้กุ้งคุ้งนุ่งมัน ตัวสั้นหรือตัวยาว
<laughs> เป็นปลาอีหยังเนาะพี่น้องเอา อุ้ยปลาคอพ่อปลาคอปลาคอ คอเอาขึ้นมาเบิ่ง
โอ้คือพัน
อย่าหลุดเด้อ เอามันขึ้นมาเบิ่ง
ปลาเขากันปลาเขากัน เออ ปลาเขาอัน ก็เขา
ตัวใหญ่บ่ มันคือโกงแท้ เบ็ดอ่อน เบ็ดอ่อนแน่อยู่นะครับเบ็ดคันยาว
เอาหลุดเลย
หลุด โอ้ย
<laughs>
อิหยังวะ คือขี้ร้ายแท้วะ
มันปักน้อยเดียว
บ่ พันกอเข่าไหมพี่น้อง
ตัวใดพัดกอเข่ารุดหลุด <laughs> คืนนี้คือกัน
โอ้ย จับปอดแลดปอดแลดกลับไปกลับมาหลุดจ้อยพี่น้อง
เฮ็ดแห้งกะ
บ่ได้จ้อย โอ้ยแต้มแรก
ขาดก็เข่าเป็นขาด
พลาดแล้วไปครับต่อไป
แค่ได้เสียว
กูเบ็ดผ่าผ่านมาสองหลังพี่น้อง สามหลังหมูปีแล้ว
โอ้เนี่ย
อยู่บ่น้อพี่น้องเอ้ย
อืม นี่
เนี่ย ก็หมูปี
สันหื้อยาว
ดึงมือพอ
โอ้ยบ่อยู่
อุ้ยบ่อยู่ดอก โอ้ย หมู เม็ดหมูบดีขนาด ได้ปลาบ่อยู่
นั่นหลังนึงอยู่หลัง โอ้ย
โอ้ยสิ่งนี้ พี่น้องเอ้ย ไปขู่เบ็ดต่อครับ เช้านี้ เอาอีกแล้วครับผมยุบยุบเลย ดึงตึกตึกเลย มันปลาหยังเนาะ พี่น้อง มันใส่เก่านี่บ่ อู้ย
นี่ไง เอาขึ้นมาเลย บักใหญ่เลยบ่
เบิ่งเข็ง พี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ
คือหลังมันไปเข็งได้หมดคือ
ตัวน้อยเดียว
รูดเสียไหม
รุดเสีย
ไปเข็งอยู่หลัง
เอา
เกาะเกาะหลังอย่างดีนะ
เอาเก็บครับผม
ถือว่าติง
ใส่โซ่ขึ้นเบิ่งบ่
ถือว่าติง
<laughs> ปลาเข็งครับผมถือบ่ติง
ตัวน้อยแต่ก็ติง
จากอยู่โซนทางนี้ตัวหน่อยเนาะ มาโซนทางนั้นตัวยาวๆบัดนี้ เอาเก็บครับ พี่น้องเฮา มีปลาถือเบ็ดครับ อู้ยขาวเขียนแลนเลยบาด มันตัวมันสวบอยู่นี่เมื่อคืนบ่พอ สวบบักแห้งได้อยู่นี่เมื่อคืน
ใจกูรู้ อู้ยกุ้งกุ้งนุ่งดิ
ไงหลุดอีกได้
ในที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้วตุ
เฮ้ย
โอ้ยหัวคือเลื่อนเบิดมีหยังบูมาขาบต่ออีก
จาก กระปูบ่จัก
นี่หยังล่ะครับ
กระปูแล้วหลาย
โอ้ยโอ้ยหัวมันกว่า ก็
อิหยัง
งูบ่
อิหยังพอเกล็ดหัวมันบ่
งูเด็ด
เกล็ดงูเด้นี่
เออ อะ
เกล็ดงูมันลอยมา
เออ เห็นงู
เอาเก็บปลาเฮาก่อนครับ
โอ้มันงูมา โอ้ยงูบ่จัก
แม่นบ่
นั่นคาบหัวน่ะ แต่ว่างูตรงคาบหางหางก็ขาด
อืม เฮ้ย กินเลิกพร้อม <laughs> เอาเก็บครับผมแต้มนี้ ตายเรียบร้อย อู้พี่น้องงูมากินเบ็ด เบิ่ง เบิ่งอย่าเลียนขึ้นมาจังพี่เด้ สิถอดให้เบิ่ง ตัวใหญ่ปานใด เบิ่งแหมงู จากใครอยู่กบบ่มากิน ถ้าแม่นกบเห็นนี่มันกินได้เลยนี่ มันกินหวกเลยนะครับ ตัวนี้ นี่งูตัวนี้ บ่มีปลาถือนะครับหวกยังยังอยู่นี่ งูหยังบะ
เกือบจม
เอ้า บ่ทันตายเด้นี่ จัดการเด้อนี่
เสียบไปหันละ
<laughs> พี่น้อง เอาไปกูเวทเอาต่อครับ หลังหนามีเต็มครับผม ปลาคอพี่น้องตรงมาอุ้ย ปุ่นนะ ปุ่นนะ เอา หลุดก่อนซะเนาะหลุดก่อนซะเนาะ เพิ่นตื่นหึ หลุดหรือเปล่า มันจะหลุดครับ เอาขึ้นมาให้เบิ่งครับ นี่ ปลาคอ อู้ตัวงามๆครับตัวนี้ เบ็ดไก่สิเบิดแล้วครับกูว่านี่นี่ ไปสูดนี่นี่ก็เบิดแล้วครับ เบ็ด เดี๋ยวเก็บครับแต้มนี่ รุ่นงามๆครับผม เอามาหอดบ้านครับผมนี่หอดบ้านก็สิเอาไปเฮ็ดแนวกินเลยตัวมันตายนะครับตัวตายหลายพี่น้อง
<laughs>
นี่
ปลาข่อสิป่น
ปลาคอตายหลายเด้อนี่นี่
เออ ตายใหม่ใหม่นี่แหละ พอดีแล้วบ่ได้
ปลาโตบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าได้หลาย ได้หลาย
นั่นเด็ก ในหันก็มี
ตัวนี้ตัวเมื่อคืนเอาค้างไว้อยู่หน้าเลย ตัวเมื่อคืนเด้นี่ นี่ครับ
อู้เนาะถ้าแม่นใหญ่ส่ำกันเบิดเนาะลูกเนาะ
แม่น ปลามันตัวบ่ใหญ่มันหลายตัวเด้ตัวบ่ใหญ่เทิงหลุดก็หลายพี่น้องนี่ เอาเดี๋ยวขังไว้นี่ล่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม ในคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับ ไปใส่ไม้ใดก็รอติดตามครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ